เคยมาที่นี่กี่รอบแล้วเนี่ย ครั้งที่แล้วนะ จะมาขอหวยอาจารย์อะบอกถูกทุกตัวเลยหกตัวน่ะเรียงกันรางวัลที่หนึ่งยังบอกถูกเลย
อาจารย์เก่งมากเลยนะ วันก่อนที่มานะ ให้คาถาไปสี่คำ กลับไปนะขายดิบขายดี เงินทองไหลมาเทมาเลย คาถานะสี่คำนะ ทำมาหากินสี่คำ สุดยอด กลับไปนะขายดีหืมอาจารย์เนี่ย ที่สุดแล้ว เป็นไงนี่มากี่ครั้งกันแล้วคะ
อืม
อ๋อสองครั้งแล้วเหรอแปลว่าแม่น
ขอโทษนะคะ
คะ
ที่นี่ใช่ของอาอาสมของอาจารย์ธีหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอคะ อาจารย์ใกล้มาหรือยังอะคะ
อาจารย์ใกล้มาแล้วค่ะ
นี่เพิ่งเคยมาเหรอคะพี่
อ๋อค่ะ มาครั้งแรกเลยค่ะ
อ๋อ
อืม
อาจารย์แม่นมากนะ
ใช่
ได้ยินมาเหมือนกันค่ะก็เลยมา
อุ้ยอาจารย์ท่านมีเมตตาค่ะ อุ้ยแม่นมาก
โอ้
โอ้ยนั่นไงอาจารย์มาแล้ว
เหรอคะ
อุ้ยตาย
คนนั้นเหรอคะ
ไหว้ด้วยค่ะไหว้ค่ะไหว้ไหว้
ว่า อ๋อ
อุ้ย
หยอกเย้าภูเขา
ดูสินะอาจารย์ดูมีเมตตามากเลยนะน่ะ
เจ้าดอกหญ้า เจ้าไม่
คุยกับดอกหญ้าเนี่ยนะ
อุ้ยท่านเนี่ยเป็นคนใส่ใจค่ะ
คุยกับต้นไม้เนี่ยนะ
ขอบคุณเจ้านะ ที่คอยดูแลลมหายใจอันบริสุทธิ์ของเรา
อาจารย์มาสวัสดีค่ะ
รอกันนานไหม
อืม
พอดีเพิ่งกลับจากนิวยอร์ก เป็นยังไงบ้างล่ะเรื่องทำมาหากิน
อุ้ยขายดิบขายดีค่ะ ขายดีเลยค่ะอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มาก
อ้าวแล้วหนูเพิ่งมาเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
มาจากไหนอะเป็นยังไงมาเรา
ก็มีเรื่องที่ไม่สมหวังอะค่ะ
แล้วมันเป็นเรื่องของใครอะ
เรื่องของเราค่ะ เรื่องของเราเนี่ยค่ะ
แต่อาจารย์ไม่เคยจีบหนูนะ
อาจารย์ไม่ใช่แบบนั้นค่ะไม่
อ๋อเรื่องของหัวใจใช่ไหม เดี๋ยวอาจารย์ช่วยอาจารย์ช่วยอาจารย์มีของมาให้อันนี้อยู่กับอาจารย์มาเจ็ดราตรีแล้วอาจารย์ปลุกเสกมาเรียบร้อยนะเดี๋ยวอาจารย์หาก่อน อืม เยอะอยู่นะของอะข้างในอะนะอันเนี้ยอะเอาไปลองใช้ดูนะ แล้วก็ใช้ให้ถูกวิธีเพราะว่าของทุกอย่างมันมีของเฉพาะจุดนะ
อืม อ๋อค่ะ
เอาไปใช้เอาไปใช้อาจารย์ให้
อ๋อค่ะ
เดี๋ยว เราไม่ค่อยคล่องใช่ไหมเดี๋ยวสองคนนี้น่าจะเก่งอยู่เดี๋ยวสองคนนี้ช่วยช่วยแต่งให้หน่อยนะ เออเออช่วยกันช่วยกันเป็นผู้หญิงเราต้องช่วยกัน ไหนเงยหน้าสิ
อุ้ยสวยมาก
สวย
จริงมาก
อย่างเงี้ยไม่มีผู้ชายคนไหนทิ้งหรอก
อ๋อค่ะ
เป็นไงใช้ดีไหม
ใช้ดีค่ะใช้ทุกตัวเลยค่ะต้องขอบคุณที่ช่วยด้วย
สวยไหมสวยไหม
อุ้ยของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะสวยมาก
ของดีมากเลย
นี่ เอาส่งมาให้อาจารย์ นี่นะจะเอาอันนี้ หรือจะเอาแบบไม่ยั่งยืนถ้าเอาแบบไม่ยั่งยืนก็คือให้เขามาเพราะรูปกายรูปโฉมและการแต่งตัวของเรา จะเอาแบบนี้ไปพัฒนาหรือจะเอาปัญญาไปพัฒนาจิตใจ ถ้าเอาปัญญาไปพัฒนาจิตใจจิตใจเจ้าจะสวยงาม และคนที่มองเห็นเจ้าที่จิตใจที่ไม่ใช่รูปกายเขาก็จะอยู่กับเจ้าไปจนตาย ไม่ใช่ผ่านมาแล้วผ่านไปเหมือนทุกวันนี้ เจ้าจะเลือกพัฒนาอะไร
ที่จิตใจค่ะ
ก็คือยั่งยืนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอโทษนะครับ
อ๋อ
ที่นี่อ่า อ่า
หนู หนู หนูมาทำอะไรลูก
พอดีผมอยากจะขอ
ขอหวยใช่ไหม
ได้ได้ได้ ขอไลน์หน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
<laughs>
เจ๊
ไวเกิน ไวเกินหืม
ไลน์
ศักดิ์สิทธิ์อุ้ยของอาจารย์ก็ศักดิ์สิทธิ์นะสาธุ
ขอบคุณนะคะอาจารย์